เพลิงรถดับเพลิง
มาดิมาดิใครเล่นมังกรอ้อมไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมันถอยแล้ว
ยิงดิมัน
จะแตกแล้ว
มัน
โดนนะเดียว
ปล่อยปล่อยกูได้
ตีไหนเลขสิบเอ็ดหรือว่าตีไหนปาร์ตี้
ขาดยิงกูอยู่ไม่พักไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียพี่มินแม่งล้าข่าวนี่ว่า
ร้านไหนยิงทุกเม็ด
แตกเลยผมยังไม่ตีดู
ไม่แต่ไอ้รถรถดับเพลิง
ยิงตัวทุกเม็ด
รถรถรถดับเพลิงใช่ไหม
ปืนมันแรงปืนมันแรงไปหน่อย
เฮ้ยไปเคลียร์
ไงอะจอโค้งไงก็ตายแบบโค้งเลยดิ
พี่เฟิร์สไปเคลียร์วิวไหมพี่
ถ้ามันยัดตั้งแต่แรกมันไม่เสียละ
ไอ้มันมันยัดได้ตั้งแต่แรกเลยใคร
ตายพี่ชาตายพี่เฟิร์ส
ตะลองอ่ะ
เฟิร์สลงมาช่วยหน่อยดิชาแตก
อยู่เล่นตะลองเองอะ
เฮ้ยดิชาแตกโอ้โหที
อะไรลิชาแตกไหน
เห็นบอกไงพี่บอกให้มายิงผมก็ยิงแล้วเนี่ย
ไหนมันมันอยู่บ้านสองชั้นนะมันยิงตายแบบบ้านสองชั้น
มินชื่ออะไรมิน
แม่งตอแหลอีกแล้ว
เลขสิบเอ็ดอ่ะผมยิงตายแล้วพี่ไอ้แก่เอ้ย
เอ้าโอ้แล้วกระตุกเคี้ยอะไรเนี่ย
รับตีมินรับตีมินรับตี
อะไรที่โทรไม่หาเรื่องหนึ่งหรอ
Multi kill.
มึงตีมาดิ
บอกแล้วเป็นไงพี่ก็ดึงดิ
ไก่งอน
โดนผมถอนหนวด
เฮ้ยเฮ้ยกูเกิดซ้อนเซตใหญ่เฮีย
Come get some.
บับเบิ้ลบีสัตว์เอ้ย
ตายแล้วเซตใหญ่ของจริงไม่ได้เซตแบบว่า
พี่เกิดไหนวะ
อะไรนะ
ไปรับเนี่ย
ตัวใหญ่
รับดิรับดิ
กูก็ไปยิงพี่เฟิร์สนะเมื่อกี้
เออเหี้ยทำไมเจอเนี่ยแปลกๆวะ
พอแตกลองดูมาบวกกันไหน
ไหลแม่งเลย
เฮ้ยพี่อย่าใส่ดิพี่เดี๋ยวตายมาทำไง
Headshot. Headshot.
เออจริงไอ้เหี้ย
หมดไอ้เหี้ยหมดดง
ครับเล่นแรงครับมิน
เล่นกับใครเนี่ยพวกเปล่า
เอาว่า
เออคลาสสิกมาเล่น
อุ้ยเล่นด้วยดิ
ไอ้กระตุกเนี่ย
เอ้ยเอ้ยมามาเขาโพสดีกว่าไอ้เหี้ยเริ่มเยอะแล้วไอ้สัตว์ เริ่ม
เซตเก้าศูนย์มันเซตเท่าไหร่อ่ะตอนนี้
สี่สิบบาทห้าสิบบาทเอง
อันนี้คลาสสิก
เฮ้ยกระเป๋ารักแม่ด้วยกระเป๋ารักแม่ด้วยเข้าไปบ้านตัวทีละ
ตัวเดิมเลยตัวที่มันไอเนี่ย
คลาสสิกใช่ปะ
ใช่ใช่คลาสสิกเล่นได้เหรอคลาสสิกโดนแบนเลยไหมเหรอ
เล่นได้เอ้าใครโดนแบนไม่โดนแบนครับ
เธอไม่น่า
โอก็ไม่ได้เล่น
เออโปไม่ได้เล่น
โปไม่ได้เล่นเออจะโดนแบนได้ไง
เอ้ากินขนมแล้วหลุด
เอออย่ากินขนมนะกินขนมหลุด
และและตัวตัวค้างอยู่ในเซิร์ฟไปตอนเนี้ย
ค้างอยู่
ค้างอย่ากินน้ำด้วยน้ำหนมห้ามกินเลย
เซิร์ฟแม่ง
จะยัดหรือจะใส่แค่นั้นละมึงดูคนไอ้เหี้ย
ทำอะไรดีตอนนี้
มินมึงอย่าเพิ่งห้าว
กูดูศพหมดจะได้ทำใจเลยวะ
ทำใจควยอะไรเฮ้ยมีกูอยู่
ยัดไรยัดไหมอ่ะเออ
ไม่กูให้มันยัดเสร็จไว้ก่อนเผื่อแบบหลุดของกูจะได้ไม่ต้องยัดของตัวเอง
ของดีทั้งนั้นเลยกู
เอาเนี่ยนี่
เฮ้ยมันอยู่บนโพสต์ป่ะไอ้เหี้ย กูได้เสียงตีแต่มองไม่เห็น
ที่มา
อีทอีทฝากฝากยัดหน่อย
ได้ได้ได้เพื่อนทิ้งมาเลย ไม่รับคืน ยัดได้
อะไรนะ
ฝากยัดได้เหี้ยแต่กูไม่รับคืน
ถ้าแตกกูก็ไม่รับคืนนะ เก็บได้อะกูเข้าคลังนะ
โอ้ยเต็มเข้าออก
เฮ้ยจะแตกทำไมอะเฮ้ย
โอ้ตู้กูจะเต็มแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เขาว่าแตกแตกมันอยู่ได้ว่ะ
เออแตกที่อะไรวะ
สวย
มินมินไอเซ็ตขยะกูขออนุญาตไม่เก็บเข้าตู้นะเปลืองเปลืองพื้นที่
หกห้าไม่ต้องเก็บอ่ะ
อันไหนหกห้ามั้ง
ใช่ดูดิ
Come get some.
ยิง
เฮ้ยแม่งหมด แม่งหมดแม่งหมด
เฟิร์สบอกไหมอ่ะพี่มาเข้าพบกันดิพี่มันเยอะพี่
โอ้แม่งไม่มา
เอ้ยกูตายไอ้เหี้ยกูโดนปืนแรง
ที่พี่เฟิร์สเลย
ที่เลี้ยว
เออ
พี่เฟิร์ส
ฮะ
ด่วนเลย
ก็ตายนี่ไงจะได้ไปเกิดข้างหน้า
เหมือนจะมาแล้วอ่ะพี่เหี้ยเมื่อกี้เหลือหนึ่งอ่ะ เกือบปั๊มยายไม่ขึ้นไอสัตว์กูปิง เดี๋ยวเจอวิชาปิงกูยิงตายอ่ะ
เออมันใช้ปิงให้เป็นประโยชน์เว้ย
เดี๋ยวพวกร้องไอ้ปิงของคืนของอีกแอดมินบอก ไม่คืนครับเป็นที่เน็ตบ้านผมแต่ถ้าผมตายแอดมินก็ไม่คืน
ไม่ได้เป็นที่เซิร์ฟมึงก็บอกไปดิเออเป็นที่เน็ตบ้านผมไม่ได้เป็นที่เซิร์ฟ
อ้าวกูเห็นเซิร์ฟ TheCrownClassic ไม่ใช่เหรอที่เน็ต ping มาเล่นแล้วแอดแม่งแบนทิ้งอ่ะ
เออ
อะไรเน็ตกู ping เองกูเกี่ยวอะไรอ่ะ กูไม่ทำอะไรกล่องไฟฟ้าเลยกูไม่ได้
ไปเอาคืนนู่นอ่ะ
เออไม่เกี่ยวไม่ต้องเสือก
บอกเขาไปเอาที่ค่ายอ่ะผมติดตั้งไว้เนี่ยไปเอาที่
ทัวร์
ไอ้เหี้ยกู ปืนมันแรงไอ้ตาย
เสียงเริ่มหายแล้วว่ะ
เฮ้ยทำไมเสียงเงียบยังอ่ะ
ตาลาลา
เสียงน่ากลัว
กูอยากล้างมือว่ะ
สองอ๋อเย่
กูไปห้องน้ำ
มาละมังกรมาละ มาถึงละ
เดินมาถึงตั้งนานแล้วเหี้ยไม่มาสักที
อุ้ยอุ้ย
คืออะไร
อุ้ย เวียดรัว
มึงช่วยมันดิเหี้ย
เวียดรัวเวียดรัว
เฮ้ยหน้าโพสเซตไก่หมดเลยเอาดิถ่ายดิถ่ายดิเซตแปดศูนย์หกแปดศูนย์
คิดรับตีดิ
อิลับตี้อะไร
สี่ตัวสี่ตัว
เอ็นมึงอย่าออกมาเยอะดิเหี้ยตรงหน้านู้นมันล็อก
ว่าไอ้เหี้ยมีนอาจจะโดนมัน
เหมือนเมื่อวานไหนเหี้ย
เออไอ้เหี้ยขยันปาดจัด
เอ้ยจะไปจะเอ้ยจะ
ปาดซ้ายพึบๆเลยเหี้ย
เหี้ยรู้ว่าโดนแต่ก็ยังจะปาด
รู้ว่า
Headshot.
เอาตายงงบิดมันตาย
คงต้องขอลอง
บิดมันตายแล้ว
ไปหาเซตเล็กดิด้านข้างอ่ะนะ
ฮะ เอ้ยโดนเซตใหญ่ไหมอ่ะ
สี่สี่ตัว
ถอยถอยให้ไวเลยถอยไวเลย
เฮ้ยตายหนึ่งแล้ว
Headshot.
สวย
เหี้ยลูกเกือบขึ้นไปชนไอ้สัตว์หน้าพ่อหน้าแม่ลอยเลยเมื่อกี้
เกือบไม่ได้เล่นนะ แบบเสียงมาป้าป้าอย่างเงี้ย
มีคนอยู่หลังโพส
อ้าวแล้วไอ้เหี้ยกูมัน
เฮ้ยตุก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 
ตุ๊กแก่
อยู่บ้านแดงตัวไอ้ตัวนั้นอ่ะ อยู่บ้านแดงตัว
มันยังแก้ผมไม่ได้เลยเหี้ยแม่งออกไปไหนวะ
ฮะ
ห้องน้ำไปหนึ่ง
อ้าว มันปัญญาอ่อนปะเนี่ย
มินมินตู้กูเต็มแล้วเพื่อน
เฮ้ยตุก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 
จบเลยพี่ พี่ยิงนี่เม็ดเดียว
พี่ พี่พี่ พี่เฟิร์สพี่พี่อย่าปาดบ่อยพี่ถ้าพี่หลับ
มาแล้วดิวิ่งมาเต็มเลยมาแล้วมาแล้ว
มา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 
มาแล้วเราดีมาจริงเราดีมาจริงเราดีมาจริง
อะไรใครมา
ดูดิกี่ตัว
มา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 จริงมาจริงมาจริงมาจริง
ตัวเฮีย
เมื่อกี้ก็มาแบบนี้แหละ
เออเสร็จกากวะ เราคนเอาเฮียมันมีสแวงตัวหนึ่ง
ไม่เสียงตีนเยอะจังอะ
เอา สแวงมาตัวเดียวอ่ะ
โดนกูซัดดิยืนหน้าประตูเงี้ย งงเลยตายได้ไง
สแวงอยู่ฝั่งซ้ายเต็นท์อะ ตัว
พวกหิวใหญ่เลยเหี้ยกูเห็นกูวิ่งเข้าไป
มึงช่วยมาดิมึงทิ้งไปที่อินเทลอะเครื่องลูกกระตาจัด ปืนซาบอดด้วยนะ
เออเอาไว้ยิงปั่นเนี่ยพี่เอาไว้ยิงแกล้งคน
กูรู้แล้วมันอยู่ไหน
มองอะไร
เหี้ยหลังกระสอบ
ไหนแม่งดิ
ไม่เอาพี่ ปล่อยมันเกิดนะเดี๋ยวมันไม่ได้วิ่งนานนะพี่ปล่อย
เมื่อกี้ทรงเหมือนจะมานะเซตใหญ่
เฟิร์สจะตายพี่เฟิร์ส ตายนี่จบเลยนะ เดี๋ยวพี่ผมนี่จบเลย เฮ้ยมันอยู่ข้างบนไอ้เหี้ย
เฮ้ย วันละแวง
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สจะตายพี่เฟิร์สข้างบนมีข้างบนมี
บนหัวมีด้วยนั้นอ่ะ
หาแคนอยู่ครับหาแคนอยู่
แปะแปะ
ค่าเข้าสองพันนะ ค่าออกอีกสี่พัน
<laughs> คุยกล่าวรวยไอ้ยันแม่
ยังไม่ได้เข้าเลยเสียตังค์แล้ว
<laughs> กูกูเติมแค่เสร็จกูเตะออกเลย
โอ้ยยิงคุย
ระแวง แล้วระแวงอยู่ไหนอะ
ไปแล้วพี่หลังโพส
ว้าว
ไม่ไม่ตายอีก ใครมันยิงเดียว
เกือบได้ขยับแจ็ค
กลัวมันวิ่งมาโพสนี้ กูดักรอเลย
มึงจะให้
โอ้
บินบินมึงไปช่วยเราไปช่วยตัวแหลมดิ
นี่มาแล้ว
เราไปช่วยแหลมดิอ่ะ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เย็ดแม่เอ้ยแสวงอยู่บนหัวมึงอะมิน
ไม่ใช่
ใช่
ใช่เหรอ
ยิงกูอยู่อย่างนี้เนี่ยเออ
ไม่ใช่เฮียอะไรสัตว์เห็นจะจับ
ไปได้เฮีย ยิงกูตาย
แค่มือเหนียว
เฮีย มันใกล้จะถ่วมเอากูตายเลยไงวะ
ไอ้เชี่ยแคน มันมาแล้วมึงดูดิมึงดูโปรเทคมันมาดินั่นน่ะเห็นปะ ดูดิเดี๋ยวจะเอาดิ
เหมือนจะเอาแต่ก็ไม่เอานะไอ้สัตว์
ตั้งตู้ด้วยน่ะ
อยู่ไหน
อยู่ตรงจุดเกิดอะบ้านเด็ก
เฮ้ยมันไปบ้านสุดแมปแล้วน่ะตัวหนึ่งอ่ะมีกระเป๋าด้วย
ตั้งตู้ตัวหนึ่งป่ะ
แม่งเหมือนจะเอาเลยวะเหมือนจะล็อกเลยอ่ะ เหมือนจะล็อกกูละ
ดูคนนี้เลย
กูดูทรงอ่ะ สองตัวละ บอกเอาเลยพร้อมแล้วมันบอกเงี้ยพร้อมโดดละ
โอ้ยเฮียมาสองตัวหนึ่งว่ารอบเนี้ยมันเอาแน่รอบเนี้ยมาแน่มาแน่ยัดมาแน่
อ่ากูเห็นมามาหลายรอบแล้วไอ้สัตว์
มาแน่ยัดมานี่อ่ะไอ้เหี้ย
ยัดแน่
กูหนีแน่กูหนีก่อนเลยใกล้ตายอ่ะ
ที่นี่มันอยู่หนังเหี้ย
เฮ้ยหนึ่งแสนมา
ไม่ใช่ไหม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดอก
เออไอตัวไอพวกเฮี้ยนี่ยังมีมังกรนี่
พี่เฟิร์สตกลงก่อน
ว่า
ฮะ
ถ้ามันเกินก็เอ้ยมังกรเกินสองตัวนี้ยัดไหม
ก็ต้องดูหางเลขมันด้วย
หางเลขพี่แล้วพี่
จะยัดทันป่ะเนี่ย
ยังไม่ทันหรอกถ้ามันมาเกิน
ถ้ายัดไม่ทันก็สู้ให้สุดพี่แค่นั้นแหละ
อ๋อมันตายแล้วมันยังไม่ทันเห็นเซตกูเลยมันจะเซตเรามาไหมเนี่ย
โอ้ย ไถนาดิ
ไอ้เหี้ยมันบอกให้ผมรีเน็ตไอ้เหี้ยเน็ตผมเสียงผมกระตุกปะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ตกอ่ะปกติ
ไปไถดิไปหาไถดิ
บอกดิ มันไม่เกี่ยวเลยไอ้เหี้ยเนี่ยกูก็ปีนอยู่เนี่ยกูยังเข้าได้เลย
ไปดิ
มันบอกว่า เอ เอฟไปกันทุกคนเลย
ไปหาไถเลย
ถ่ายอะไรพี่ เอ้ย
ถ่ายคนข้างนอกอะไปดิ
โอ้ยเหี้ยเซ็ต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไก่เอ้ย
เฮ้ยมึงไปช่วยดิมึงไปช่วย
มึงมาช่วยบินดิ
มึงไปช่วยบินดิ
เลยสัตว์
อะไร
มี
ไอ้เหี้ยยิงเข้าไปกูว่ามีหลับอ่ะ
โอ้
มีใครใช้ เอ เอส ปะ
แตก
ผมใช้ทูนะ
ไม่ตอนนี้มีใครเล่นใช้ เอ
กูมืดบินกูมืดเฮ้ยบินโลโลกูทำไมอ่ะไอ้แก่กูยิงตายไอ้เหี้ยขยะ
เอ้าใช่หรอเพื่อนโทษที
โอ้โทษทีคุยเลยอ่ะ
เฮ้ยตุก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 
มันมาเต็มเลยนะโพสกูอ่ะไอ้เหี้ยบิน
ใครวะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเอง
เฮ้ยตุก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 
เพื่อนกูเองเอาดิเอาเพื่อนกูดิกูจะซัด
เฮ้ยโอ้โหแค่รักแม่เองเอาดิ
ไปละไอ้เหี้ย
มึงเข้าโพสดิ
กูจะตาย
มึงเข้าโพสไอ้บิน
หลบดิ
เฮ้ยเฮียบินเกือบกูไม่กลับแล้วไอ้สัตว์
เกือบละ
เฮ้ย เหี้ยนะพ่อหน้าแม่ลอยมาเลยครับนี่นะ เหี้ย
ไม่มีใครกล้าตีเลยวะ
โอ้เอาอีกแล้วเหี้ยตู้กูเต็มพอดีตอนกูว่ากูไม่ได้แตกเพราะอะไรหรอกไอ้สัตว์ยัดมังกรไม่ได้เฮีย
เกมเนี่ยสัตว์ไม่ได้มีอยู่ยี่สิบ
อีทอีทของของ
โอ้ไอ้เหี้ยสองตัวนี้สองตัวบาทเนี่ย
มึงไม่พกตู้กันมาด้วยนะ
ไม่มีพี่
พี่แตกมาแล้ว
ตอนแรกของผมไม่แตก
พอนะพอแล้วนะไอ้เหี้ยตู้เต็มแล้วตู้กูเต็มแล้ว
เล่นแหละ
ไอ้เหี้ยมาดูปะไอ้เหี้ยมินฝากกูมาสองรอบ
โอ้ไอ้ที่นี่ก็ยิงกูจังเลยที่ไม่ให้กินขนมกูทำไงนะกูจะตายแล้วเนี่ยหิวน้ำตาย
เออว่ะ ไม่กูรู้แล้วไอ้สัตว์ถ้าเราไม่ไหวแล้วก็แดกขนมให้หมดเลย เฮ้ยเอาแต่มัน
เฮ้ยเออยืนมองหน้ากูไอ้สัส
พี่ลองโดนบนนี้
เฮ้ยบินมันส่องกูไอ้แก่เอ้ย
แล้วมึงจะใส่มังกรไว้ทำเบื้อกอะไรไรควาย
มันเห็นมังกรแล้วเหรอ
ไม่รู้พี่น่าจะเห็นแล้วหรือเปล่า
มึงเดินเลยถ้ามันเห็นนะให้มันรู้ว่ามีหนึ่งตัว เดินช่วยกันถ่ายเลย
กูก็พูดอยู่ไว้ถอดมังกร
เฮ้ยแรงมากไอ้ตายเลยเป็นไงล่ะโง่ไปไหน
เออตาย
อะไรเดินถ่ายเลยมังกรอ่ะอย่าไปเกรงกลัว
ได้เลยพี่
ถ้าเซิร์ฟคนน้อยแล้วไปเลยไปถ่ายบ้านแดงอันดับแรกเลยไป
มาดิไอ้เหี้ยกูนำทัพเองพี่อยู่ตรงนี้รอกินหมากเลย
โอ้
เออมันไม่เห็นนะกลับดีกว่า
มันเห็นแล้วตอนเนี้ย
พี่อีทมึนใช่ไหม
ไอ้เหี้ยบินหลอกกู
Come get some คนหลอกตัวเองไอ้สัตว์
กูว่าหมดเซิร์ฟแม่งก็ไม่มาหรอกว่ะไอ้เหี้ยพอเรามีเซตอะ
ก็เมื่อกี้เซิร์ฟก็จะหมดนะเว้ยมันมา
เหมือนแม่งมีเซนส์ไหนสัตว์
มันจะแคมป์มันแน่เลย โอ้ยเหี้ย
ไล่แต้มนานจัด
ไอ้นั่นไงของพวกมันอยู่เราต้องไปอีกโพสต์ป่ะ
เองเองลองดึงไม่ต้องรีก็ได้เองลองดึงสายแลนดิ
เนี่ยลองอันน่ะรีเน็ตด้วย
ไหนไปแคมป์บ้านแดงปะ
ผมว่าของมันอยู่ในตู้เว้ย
ไหนเราไปแคมป์บ้านแดงไหม
แล้วผมลองเข้าเกมอื่นดู
ไปวิ่งเป็นแบบ
โอ้ยเฮียนี่ก็นอน
ไม่แล้วมัน ถ้ามัน stream ได้มันมันไม่เกี่ยวกับเน็ตแล้ว
โปปะ
เฮ้ย
เผาเกิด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 
ใครมาเปิดรับสมัครพนักงานที่อะไรเนี่ย
เขาเป็นเฮียอะไรกันวะ เฮียมินโคตรหน้าตายกูพูดจริงนะ
เออจริงไอ้เหี้ย
ไก่นะกูรูดแม่งเลยไอ้เหี้ย เน็ตเกินวาร์ปชิบหาย
คำว่าเน็ตดีเว้ย
บินมึงเข้ามาข้างในบิน มึงเห็นโล่ม่วงที่อยู่ในตัวมึงปะ ทิ้งมาทิ้งมา
เอาไปถือว่าให้ขอทาน
แต่ตลก
Headshot
ไอ้เหี้ยสองโคตรแรงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยยิงหัวกูเม็ดเดียวเก็บซองก่อน เกือบตายสัตว์ยิงหัวเม็ดเดียว
ซื้อมันถือเขาแปดให้
เอ้ยกูซื้อขนมรอไว้ก่อนเผื่อกูใกล้ตายกูดิดหนีอะ
ไอ้ควายมันไม่ได้ตัว
เออว่ะไอ้เหี้ยมันค้างนี่ว่ะตัวมันค้าง
มันจะบวกไม่ถ้าไม่บวก
กูทิ้งก่อนกูทิ้งก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเปิดแดง
ไหนไปเล่นนาฬิกาเฉย
พี่พี่เฟิร์สผมว่าเราย้ายเซิร์ฟไหมพี่ จะแค้นตั้งนาน
ไปเล่นเซิร์ฟไหน
มาสักทีเลยวะพี่
เซิร์ฟนี้คือเซิร์ฟที่เราจะได้ไก่
พี่พี่พี่
ฮะ
ตัวใหม่มาเนี่ย เอ ที เก้าเก้าเนี่ย
หัวใจฉันมีแต่เธอ
มันมานานแล้วตัวเนี้ย
เอ้ยมันเพิ่งมาผมเพิ่งเห็นอะ
ไม่มานานละไอ้นู่นไอ้แคนแดงเลขแปดน่ะ
สไนเหี้ยโคตรแรงไอ้สัตว์
หิน
ผมหมายถึงว่าเลขสิบพี่ เอ ที เก้าเก้าอ่ะไอ้คนชื่อ
สิบมันไอ้นั่นมันมันมานานแล้ว
ว่าไอ้เฮียมินแม่งโคตรน่า
กรุณาเปลี่ยนเน็ตด้วยครับ
นั่น
เน็ตกระตุกมาก
เรื่องของกู
แล้ว ถามมันดิตอนนี้ใครมาเปลี่ยนให้มึงอะ
ใครมาเปลี่ยนให้กู
เขานอนกันหมดแล้ว
บอกกูเลยดิ
Headshot
เน็ตกูปิงอ่ะยิงตายอะไรแค่นั้นแหละ แบบมันงงอ่ะอยู่ดีตายอ่ะ ที่กูตายได้ไงวะ
ใช้เน็ตอะไรวะ
ใช้ทู
ทำไมกดขนมใหญ่ทำไมกดขนมใหญ่แล้ว จี ซี มันเด้งวะ
พอเวลากินขนมใหญ่ทำไม จี ซี มันเด้งวะ
แล้วหลุดตัดเซิร์ฟไปทีนี้
เดี๋ยวลองกดกินกันใหญ่นี่กูดูเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เซิร์ฟรถ
นี่ถ้าเซิร์ฟหายนั่นแหละไอ้เหี้ย
มันบั๊กเหรอทำกินขนมใหญ่แล้วจีซีมันเด้ง
เอ้ยโอ้โหมึงไปบอกเขาแต่มีเหี้ยเลยอ่ะ
ก็กูสงสัยเป็นควยล่ะ
ไอ้วินบอกดิจีซีกูเด้งไปแล้ว
เดี๋ยวพวกมันไม่มีตัวละครเดี๋ยวมันเอาตัวซื้อตัวละครมาทำไงอ่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ววีเมมเริ่มหลุดแล้วเย้แคนเขียวไปเลยนั่นนะคนแรกอะใครอะไม่แก้ตัวหนึ่งอะ
หมูหนูทดลองเหรอไอ้สัส
เนี่ยคนไม่มีพรีเมียมเดี๋ยวมันก็ซื้อกินเดี๋ยวมันก็ไปซื้อพรีเมียมหรอก
เอาหลุดไปอีกหนึ่งหลุดอีกหนึ่งพรีเมียมพวกมึงนี่มันสรรหาจริงเลยว่ะ
ของแท้พี่อ่ะพวกผมอ่ะ สายปั้นอ่ะบอกเลย
สัตว์
ผมบอกเลยยิ่งคนซื้อของ
แล้วมันหลุดไปอีกแล้วเป็นคนหลุดไป
โอ้คนไม่มีเล่นละจะเหลือแต่พวกไม่มีพรีเมียม
พี่เอาจริงว่าเนี่ยผมว่าไอ้ไอ้วินไอ้มินมาเอาของดิ
จะไปเล่นเซิร์ฟอื่นหรือว่าไง
ไม่ไม่ผมว่าเราดีได้นะเอาโหลพวกมึงแยกของเองนะไม่รู้ของใครบ้างอ่ะ
ไม่มึงเอาเซตนี้กูดิสไปดิเอาเซตนี้กูดิส
เฮ้ย มันโลเอ้ยไอลิกมีของนี่โอ้ไอลิกมันชื่อคุณคุณวะ ไอลิกนี่ใครอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยกระสุนบั๊กป่ะวะ
มันอยู่ยิงอยู่ว่าตัวฉี่สัตว์
<laughs>
เรื่องกูก็งงกระสุนเหี้ยมันยิงหัว
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สอย่าปาดพี่เฟิร์สหัวเดียว จะยิงกูทำไมวะโอ้กูเน็ตกูยิงไม่ดีอยู่ นี่ไงไอ้เหี้ยตายกลางอากาศงงไอ้เหี้ยพวกงงไอ้สัตว์ตัววับยิงกูตาย เฮ้ยบิน กูเท่ป่ะบิน
โอ้ยแดงมีคนแบบเดินไปยิงดิ เดินไปยิงบ้านแดงดิ
ผมกลัวจะไม่ได้ยิงไงดิ กลัวจะเป็นลมกัน
ไม่มีใครลงคลิปยิงกันเลยวะ
มันก็ยิงได้ตามตูดแบบแปะแปะ
เราจะได้ลงคลิปยิงกันเป็นคนแรก ไม่ลงรูปนะ
โอ้ยมึงเงียบดิเหี้ย
ทำไมไม่ลงรูปวะพี่
ค้ามันกดขนมแล้วว่ะ
ไปยิงดิ กดแล้วจะกินไง
กูเริ่มมันคาละ
อิ่มอิ่มครับขนมบดดีอิ่มอิ่มครับ
โอ้ยกูจะตายไอ้เหี้ย
กินน้ำหลุดป่ะลองกินดิ
หลุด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 หมดน้ำหนมหลุดหมด
กินขนมดมเคอ่ะ
โอ้โห บอกดิ โว้กินหนมก็จีซีเพิ่มว่ะยาฮู กินน้ำก็เพิ่ม
ทั้งน้ำทั้งหนม
พี่เฟิร์สจะตายพี่เฟิร์ส สวยสวย
อะไรมึงก็จะตายเฮียเอา
อะไรของผม
แล้วของกูตายของผมเลยกูยิงโอ้
ผมใช้จิตสังหารมองหน้ามันอะ
เฮ้ยไอ้ชาไอ้เฮียนี่มาเลขเก้าเลขเก้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วฮัลโหล
เฮ้ยใครยืนมองหน้ากูวะเมื่อกี้น่ะ
เฮ้ยมันเกิดนะมันเกิดหน้าโพสนะมึงเห็นป่ะ
รีบเข้าโพสดิรีบเข้าโพสดิ
มันมีกระเป๋ามีกระเป๋ามันเกิดหน้าโพส
เปิดแล้วใครจะอยู่ก็อยู่เฮียเมื่อกี้มีคนยืนเล็งมองหน้ากูสัตว์อยู่ไหน เข้าโพสเข้าโพสเข้าโพสมันเอาแน่มันเอาแน่ได้เนียแล้ว
โอ้โดยมึงกูยังห้าวไอ้สัส กูเจอคนแตกคนแรกแล้วเบนซ์ ไอ้คนหมดเซิร์ฟเลยบิน
เรียบร้อยมันกำลังไปแจ้งพวกมันอยู่
เปล่าเฮียแจ้งแอดดิสัตว์เฮียนี่
ยังไงไรมันกินขนมกันเมื่อกี้
เออ
กินน้ำกินขนมอะรวยเลยรวย
ไอ้เฮียกูเริ่มแดงแล้วเนี่ยขนมกูเนี่ย
มินมาเอาดิมินเซตอ่ะ
ในตู้ของ
ไอ้มินมาเอาเซต
มึ
งมึงไปตีกับมันเองอ่ะไอ้เหี้ย
ของกูเรียบร้อยอ่ะ ของกูทั้งนั้นอ่ะแปดศูนย์อ่ะ
ย้อนไอ้สัตว์ของกู
บินบินอย่ามั่วของดิบิน
ขอขอเซตหนึ่งนะขอเซตหนึ่ง
อะไรอ่ะเอ้ยปืนกูจะเก็บ
ปืนกูไอ้สัตว์กูยิงตาย
กูไม่เกี่ยวกูคนเก็บ กูเป็นคนเก็บ
เฮ้ยมีคนมา
เก็บดิเก็บดิ โอ้ใครในที่นี่มันไม่ช้าหรอกพี่หรอก
ไอ้สัตว์
พี่พี่เฟิร์สดินไหมพี่
ดิไปไหนอ่ะ
ถ้าจะได้ทำก็
เฮ้ยไปยิงบ้านแดงนี่บ้านแดงมีคนวะเฮ้ยมันลงมาอีกแล้ว
มันจะเอาหรือไม่เอาวะกูงงว่ะ
เฮ้ยสแวง
มันไม่เอา
ระแวง
เฮียมันไม่
จะแวง
เฮ้ย กูเจอไก่แล้วหิวของดิหิวของ
ไปยิงสแวงนี่เมื่อกี้เห็นสแวงปะ
ใครมายิงกูว่าเลือดเข้าตาไอ้สัตว์
Come get some.
ยิงมันไม่ตายเลยเฮียเลือดเข้าตาไอ้เหี้ยเลือดกู
น่ะไอ